น้องตัวนี้ผมเอาไปเขาโรงเรียนอยู่ปาติ๋วครับ
เขาโรงเรียนแนวใดเนาะ
อยู่ร้อยเอ็ด เอาไปหัดยืนหัดยางนี่ล่ะ
เอ้า ง่วงก็ไปเขาโรงเรียนมาอยู่นี่
แม่นครับ
ให้มันเป็นจังไดคือว่าซั่นสิไปประกวดบ่
ครับเอาสีเขาสีเอาเขาประกวด
บ่
เอาไปสองตัว
หัดแนวใดแน่เขาหัดหยังแน่
ก็ หัดจูงหัดยางเวลายืนก็ให้ขาตรงกันนี่แหละครับ
โอ
ขาหน้าขาหลังนี่คือให้มันตรงกัน
้ พี่น้องเอ๋ยคนอีสานเฮานี่ให้ฮักแพงมั่นแก่น บ่แม่นแฟนบ่แม่นชู้ก็ฮักแน่นแก่นกัน ให้เฮาฮักกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าได้เพแตกม้างคือน้ำถูกข้าวเหนียวสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย10 นิ้วน้อยๆช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับกราบสวัสดีงามๆทุกท่านนะครับให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วคนโกคือเก่านะครับมื้อนี้นำพาพี่น้องไปเบิ่งงัวงามๆนะครับกดไลค์ให้นำเลยเด้อสวัสดีครับพี่น้อง ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับวันนี้นำพาพี่น้องนะครับ บ่ได้มาขายงัวบ่ได้มาขายควายนะครับมื้อนี้บ่ได้เปิดราคาเด้อแต่ว่าพามาส้ม เบิ่งแต่ของจอยๆใจๆหน่อยๆในๆมื้อนี้พามาเบิ่งของงามๆนะครับ อยู่ที่ตาลสุมฟาร์มนะครับ อยู่กับคุณพ่อยังครับสวัสดีครับ
คุณพ่ออุไรครับสวัสดีครับ
คุณพ่ออุไรนะครับเป็นคนดูแลเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ตัวแม่บ่พ่อ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ลูกของยังเกาะ
ลูกของกล้วยครับ
ลูกของกล้วยนะครับผมก็บ่ฮู้ว่าจังไดผมบ่ค่อยถนัดควายปานใด แม่เพิ่นนะครับตัวนี้ แม่นี่ ควายไทยบ่ครับ
กล้วยไทยครับ
คือออกดำแห้งแท้ แต่ว่าตาแต้มอยู่เด้แก้มจ้ำ
ครับ กล้วย
มีบูด คู่นี้ซื้อมาเท่าใดครับ
600,000 กว่าครับ
เอาพี่น้องฟังราคาควายเลยนะครับ600,000 กว่าแต่ว่ามัน ได้ยังไงครับเด่นเด่นของแม่นี่อะพ่อว่าตัวใดเนี่ย
มันก็
อ่างไง
งามอ่างใหญ่ครับ
อ่างนี่คือทองแม่นบ่
ลูก ครับลูกใหญ่
ทองใหญ่
ลูกใหญ่น้ำ
กระดูกใหญ่
ครับหนังหนา
หนังหนา นี่ว่าเด่นเด่นของมัน
ยาวครับ
ยาว สูง
สูง
140กว่า
147ครับ46 47
140 146 147ลูกแรกหรือลูกสองครับพ่อ
ตัวนี้ลูก ลูกที่สี่ครับ
ลูกที่สี่
ลูกที่หาอยู่ในท้อง
ลูกหาในท้อง
ครับ
โอ
ลูกที่หาได้4
้
เดือนอยู่ในท้อง
ไม่อ่อนมีควายแม่เดียวนี่เฮ็ดเงินได้เป็นล้านที่สินี่
ไอ อยู่ ตอนไปซื้อมาเนาะครับตอนไปซื้อมาเขาขายลูกตัวนี้ล้านหาไอ้อ้ายตัวนี้ล้านหา
ครับ ไอ้ตัวนี้
ครับ
ไอ้ตัวน้อยๆนี่
ครับ
ตัวเมียบ่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
แม่น
ล้านห้า
ล้านหา
ลูกมันนี่บ่
ลูกตัวนี้ล่ะครับ
มันให้ลูกราคาเป็นล้านพุ่น
แม่นครับ
ว้าโธ่
ขายไปสองตัว ตัวหนึ่ง 800,000
ตัวหนึ่ง 800,000
ครับ
ตัวหนึ่งล้านห้า ตัวที่สามนี่
ตัวที่สามล้านห้า ตัวที่สี่นี่
ตัวที่สี่
ผมเอามา
เอามาพร้อมแม่
แม่นครับ
ตัวที่ห้าในท้อง
แม่น
แสดงว่าควายนี่มันเฮ็ด ตัวนี้นี่เว้าง่ายๆ ไล่ๆ มานี่เฮ็ดเงิน 3 ล้านนี่ล่ะ
มีแล้วครับ
ป๊าดโธ่ ควายแม่เดียว
ควายบางตัวก็ส่งลูกบ่งามก็มี
มันส่งลูกงามมันบ่แม่นี่
ครับ มันส่งลูกงาม
โอ้ เอ้า เบิ่งควายแล้วนะครับ มาเบิ่งงัวนะครับ งัวนี่บ่ต้องห่วงครับ โอ้ย งามแฮง อายุเท่าใดครับตัวนี้พ่อ
ตัวนี้ได้ 20 เดือนครับ
20 เดือน บ่ทันถึง 2 ปี
บ่ทันถึง 2 ปีปานใด
ท้องแล้วบ่ครับนี่
ยังอยู่ครับ
ยังบ่ท้อง F ได้ครับนี่
ตัวนี้ F1 ครับ
F1 นะ ซื้อมาบ่พ่อตัวนี้
ครับ
ซื้อเขาบ่ ซื้อเขาเท่าใดครับตัวนี้
ซื้อเขา 70,000 ครับ
ห้วย 70,000 นี่มันตัวซ้ำนี่ดอก
70,000 เนี่ยบ่ อัน 70,000 โตเพียงนี่ล่ะ
เพียงคอ
หน่อยอยู่ครับ
พอไปยืนเบิ่งตอนนี้
ซื้อมาได้ 7 เดือน
7 เดือน
6 เดือน 7 เดือน
พ่อสูงเท่าใดก็
160
160 ถ่ายมันซ้ำพ่อเลยนะเนาะ
160 ได้แล้วครับ
ครับ งัว F1 ท้องแล้ว ท้องแล้วมันบ่ครับ
ยังอยู่ครับ
ยังบ่ท้อง
ครับ ครับ
กกหางครับพี่น้อง โอ้ย ของแท้ ใหญ่แฮงเนาะ
จิ้มดำ เล็บดำ
เล็บดำ จิ้มดำ ใหญ่ ถัดมานะครับ ตัวนี้
นมสี่เต้า
ตัวนี้อันลูกหนึ่งแล้ว
ตัวนี้
สองในท้อง
ไอ้สอง ไอ้ลูกที่สอง ลูกสามในท้องนี่ครับ
เอ้าบ่ เบิ่งก็จังมันงัวแบบว่าบ่เฒ่าอีหยังเลยพ่อ
งัวมัน
เบิ่งก็จังรุ่นๆ เดียวกันเนาะ
งัวมันสมบูรณ์ครับ
ลูกสองนะครับ ตัวนี้ลูกที่สามในท้อง
ครับ
ตัวนี้เป็น F2 นะครับ งัว F2 ใหญ่แฮง หางใหญ่ ซื้อมาเท่าใดก็พ่อ
ซื้อมา 400,000 ครับ
400,000 แต่แม่มันตัวเดียว
แม่นครับ
ลูกตัวใหญ่มันขายไปได้ที่สนี่
ลูกตัวใหญ่ขายไปแล้ว
ได้เท่าใดพ่อตัวใหญ่
ตัวใหญ่เพิ่นขาย 380,000 ก็
380,000
ครับ
ป๊าดโถโถ โอ้ งัวก็บ่ธรรมดานะครับ ปานนี้ตัวนี้ F2 ลูกมัน F3 เนาะ
ครับ
ท้องเรียบร้อย
ท้องเรียบร้อยครับ
โอ้ย มันคือเป็นแอนๆ แข็งๆ นั่นนี่พ่อ
มันเป็น
ทรงมันเลยบ่
มันเป็นทรงแม่ แม่ก็อยากแอนๆ จักหน่อยนะนะ
ทรงนี้เลย
แต่ว่าคันผูกสิยืนจังซี่ล่ะ แต่ว่าคันเขาปล่อยออกแล้วก็คือ มันสิบ่
ท้ายมันสูงส่ำแม่ล่ะ
ครับ
จักเดือนละนี่
งัวบ่ทัน งัวได้ประมาณ ไอ้28 19 เดือนนี่ล่ะ
บ่ถึง 2 ปี
ครับ
เป็น F3 นะครับตัวนี้
ครับ
F3 นี่ราคาเท่าไหร่นี่คือคุยกันนี่
คุยกันตอนนั้นเขามาให้เนาะ เขามาให้ตอนนั้นเขาให้ไอ้เท่าไหร่ 150,000
150,000
ยังบ่ทันมีท้องได้ ยัง
น้อยๆ
ช่วงนั้นยังไอ้ได้
โอ้
ได้ 12 เดือนนะ
เอาบักนี้คือแพงกว่าซั่นนี่ มันแพงนำหยังนี่ นี่ตัวนี้แม่มันนี่
ไหนครับ แม่มัน
400,000 นี่มันแพงนำหยัง
แม่มันนี่คือ มันไอ้งัวเพิ่นผ่าเป็นเลือดร้อยมาเลยนะ
โอ้
มันแพง
งัวผ่ามาแล้ว
งัวเมื่อนี่มีแต่งัวเลือดร้อยทั้งนั้น
เป็นงัวเลือดร้อยผ่ามา
ครับ บาดนี้สมนี่คือ สมนี่ก็คือสั่งน้ำเชื้อแยกเพศมาใส่เลย น้ำเชื้อมาต่างหาก บ่ได้อัน
คือมันเป็นสายเลือดมาเลือดร้อยเลย
ครับ เอาเลือดร้อยมาใส่เลย
ลูกก็คือแยกเพศเมียเลย
แม่น
โอ้ นะครับ มีแค่นี้บ่ครับ ในตาลสุมฟาร์มเฮา
ครับ
น้อยๆ แต่ว่าแคนๆ
มีสองตัว สองตัวหนึ่งน้องตัวนี้
ครับ
น้องตัวนี้ผมเอาไปเข้าโรงเรียนอยู่ป่าติ้วครับ
เข้าโรงเรียนแนวใดน้อ
เอาไปหัดยืนหัดย่างนี่ล่ะ
เอ้า งัวก็ไปเข้าโรงเรียนมาอยู่นี่
แม่นครับ
ให้มันเป็นจังได๋คือว่าซั่น สิไปประกวดบ่
ครับ สิเอาเข้าประกวด
บ่
เอาไปสองตัว
หัดแนวใดแน่ เขาหัดหยังแน่
หัดจูงหัดย่าง เวลายืนก็ให้ขาตรงกันนี่แหละครับ ขาหน้าขาหลัง คือให้มันตรงกันเลย
ฝึกให้มันเชื่อง
ฝึกให้มันเชื่องครับ
แสดงว่างามแฮงเด้ตัวนั้น
ก็งามอยู่ครับ งัว บ่ เอาไปตอนเอาไปในจักเดือนเอาไปมันก็ได้สอง
เคยประกวดบ่ครับงัวซุมนี้
บางนี้ไปประกวดได้ที่หนึ่งครับ
บ่
แม่นครับ
เอา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงัวประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าอยู่นี่ก็เพิ่นก็พยายามจะลักษณะดีจะเอาไปฝึกส่งประกวด
ครับ
ตัวนี้ประกวดได้ที่หนึ่งเพศผู้นะพ่อเนาะ
ครับผม
สูงหลายปานใดพ่อ เทียบความสูงกันนะ พ่อยืนมันกันนะ พ่อ 160 เนาะ มันฮู้ปะ
ก็อย่าเข้าใกล้ปานใดเลยครับ
จะเข้าใกล้ปานใด เตะบ่
มันอยากกันต่างกินเนี่ยเพิ่นอยากเอาอยู่
โอ้ <laughs> จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ 4 ปีครับ
4 ปี น้ำเชื้อกำลังสมบูรณ์แฮงเนาะ
ครับผม
4 ปี โอ้ย นะครับ ขาใหญ่ เขตตาลสุมเฮานี่ เลาะทับ ราคาเท่าไหร่ครับ
1,500 ครับ
1,500 บาท
ครับ
สนใจ
เขตตาลสุมดอนมดแดง โขงเจียม
พิกัดนี่อยู่ไสครับ เอาบอกพิกัดบ้าน
พิกัด
ตอนนี้
ตาลสุมฟาร์ม อยู่บ้านดอนพันศาสตร์ครับ
ดอนพันศาสตร์
ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลครับ
รับทับรัศมี ตาลสุม
ตาลสุม โขงเจียม
โขงเจียม ดอนมดแดง พิบูล
ครับ
สว่าง
ครับ ได้ครับ
ได้อยู่
ครับ ไปได้
ไปได้ ราคาเริ่มเท่าไหร่ครับ
คือสตาร์ทนี่ 1,500 ครับ
สตาร์ท 1,500 บาท
ครับ
ประกันได้ว่าติดบ่ติด
ครับ
บ่ติดไปซ่อมให้
ไปซ่อมให้ครับ
เพิ่มแต่ค่าน้ำมันซอย
ก็ค่าน้ำมันก็แล้วแต่สิคุยกันครับ แล้วแต่
เห็นเขาแบบลักษณะประมาณนี้
ครับผม
ที่ผมเคยไปเบิ่งมานะ
ครับ
ปกติได้ออกทับเรื่อยบ่ครับ
ออกเรื่อยอยู่ครับ
ออกเรื่อยๆ เลย
เมื่อวานนี่ก็ออกครับ ไปโขงเจียม
โขงเจียมเลย
ครับ
หลายปานใดครับโขงเจียม
โขงเจียมก็สตาร์ท 1,500 นี่แหละครับ
ห้วย
มันบ่ติดบาดนี่ก็เลยไปทับให้คนใหม่อีกเทื่อหนึ่ง
1,500 นะครับ พี่น้อง โขงเจียมบ่ไกลเด้อนะครับ จากนี้ไป
ครับ
ไปกลับพูด 100 โล ไป 50 มา 50 มีเนาะ
40 กว่าโลครับ
ก็เกือบๆ 100 นะครับ
ครับ
ลักษณะตัวนี้เป็นสายพันธุ์หยังครับนี่
สายพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยครับ
บราห์มันเลือดร้อย ของแท้เลย ทับโต
ของแท้เลยครับ ทับโต
ทับโตนะครับ บราห์มันเลือดร้อยของแท้ นี่นะครับ กระต่างใหญ่ บ่ต้องห่วงนะครับ คุณภาพ ประกวดที่ 1 ประกวดได้ที่ 1 นะครับ ตัวนี้ พี่น้องสนใจอยากสิทับนะครับ ละแวกที่เพิ่นว่านะครับ ก็ติดต่อมานะครับ เพิ่นบริการทับให้ ซ่อมให้พร้อม ถ้าบ่ติด โอ้ย งามแฮงครับ ผมเห็นตัวจริงแล้ว สุดยอดเลย มันใหญ่ มันหนา มันใหญ่ มันงามครับ โอ้ย ยังวะครับ
099
099
156
156
2029
2029
ครับผม
ถ้างัวขึ้นอยากทับ
ครับ
โทรมาเลย
ครับ
แต่ว่าขอเป็นงัวขนาดกลางไปหาใหญ่
ครับ
หรือโทรมาสอบถามเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่างัวเพิ่นตัวใหญ่แฮง
ครับผม
คันงัวกระโดดนี่คือสิบ่ได้บ่
บ่ได้ครับ
เนาะ บ่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันตันเคิ่ง
ครับ
1,500 โลนะครับ เพี้ยใหญ่แฮง ขนาดเพิ่นนี่ผู้น้อยไว้เลยนะ ใหญ่แฮงนะครับพี่ เอานะครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณพ่อครับ
ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาพี่น้องสนใจนะครับ อยากจะเอางัวเจ้าของนะครับ ทับน้ำเชื้อดีๆ นะครับ บ่ไกลบ้านเฮา ทับโตพร้อม ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับ รับประกันติดพร้อม สีงัวพ่อพันธุ์บ่ต้องห่วงครับ เลือดร้อย งาม
ดอนมดแดง โขงเจียมครับ ศรีเมืองใหม่
ได้เบิด
ได้เบิดครับ พิบูล
โอ้ สะอาดสะอ้านนะครับ งัวเพิ่นบ่มีขี้บ่มีหยัง
อาบน้ำให้ทุกมื้อครับ
อาบน้ำทุกมื้อ ข้อใหญ่ โอ้ย ตอนสอน